จะขายจะซื้อเขาเรียกว่าอะไรทรัพย์สิน เช่นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรที่มีอยู่เก่าก่อนน่ะ ก็มีโอกาส หรือใครจะยื่นกู้ ใครจะกู้แบงค์ใครจะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินช่วงนี้ success ประสบความสำเร็จทำได้โอเคอยู่ นะคะช่วงนี้ใครทำเรื่องของเอกสารสัญญาตัวเลขต่างๆดูด้วยนะจ๊ะเช็คให้ละเอียดนะจ๊ะสวัสดีค่ะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะวันนี้เรามาดูดวงชะตาชาวราศีมีนกันดีกว่านะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะว่าจะดีร้ายประการใดนะจ๊ะอ่ะเริ่มนะจ๊ะเริ่มด้วยไพ่แหมไพ่ไพ่ไพ่เสียก่อนละกันนะไพ่ประจำตัวขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ ดังนั้นช่วงนี้มันมีอารมณ์ feeling อึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากจะพูดก็พูดไม่ได้มีเรื่องของการตัดสินใจด้วยเพราะว่าขึ้นมาเป็นสองดาบอยู่ตรงอริตำแหน่งเสียนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเลือกอะแล้วก็เลือกไม่ได้ด้วยเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วก็ตัดสินใจไม่ออกด้วยตัดสินใจไม่ถูกบอกไม่ได้บอกไม่ถูกนะจ๊ะแล้วก็อารมณ์ก็มีความสับสนงงงวยยังไงก็ไม่รู้นะคะมีไพ่ อัศวินดาบขึ้นอยู่ในหัวมันมีความใจร้อนแหละอยากจะรีบอะอยากจะรีบทำอยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะ go on อยากจะเดินหน้าแล้วว่าแต่ทำไม่ได้ติดอะไรอยู่บางอย่างนะคะแล้วก็ ยังอยู่ในช่วงยังอยู่ในช่วงที่คงต้องให้เวลาใช้เวลารอเวลาสักพักหนึ่งให้มันคลี่คลายไปของมันเองนะจ๊ะโดยเฉพาะในเรื่องของงานแหละอะ เรื่องของงานจริงๆแล้วงานอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักอะที่ปวดหัวอยู่ตอนนี้ ในเรื่องของงานมีไพ่ Lover ขึ้นมา ไพ่ Lover คือการทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกัน นะจ๊ะ หรือ ช่วงนี้มันมีเรื่องอะไรที่มาเข้ามาพร้อมกันอะแล้วเราต้องตัดสินใจอะมันก็เลยเกิดอาการแบบตัดสินใจไม่รู้จะเอายังไงดีเช่น ทำงานอยู่ดีๆตอนนี้อาจจะมีคนมีคนมานำเสนอว่าไปทำงานด้วยกันไหมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อ่ะ offer มาดีพอสมควรเราว่ารู้สึกว่าแบบเอ๊ะเอายังไงตัดสินใจไม่ถูกตัดสินใจยังไง อยากจะบอกว่าตอนนี้ตอนนี้หรอเลือกสิ่งใหม่ดีไหมเลือกสิ่งใหม่ก็ดี สิ่งใหม่เพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นขึ้นมาเป็นไพ่คิงคิงเหรียญ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นมีเรื่องของเงินที่มันมีเม็ดเงินที่มันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นอะอย่างที่บอกถ้าสมมติว่ามีใครอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกในเรื่องของงานงานใหม่งานเก่าอะไรเงี้ยสิ่งใหม่คือสิ่งดีนะจ๊ะส่วน ใครก็ตามต้องทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันก็ทำไปนะคะแล้วมันมีเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงนี้ใครทำเรื่องของเอกสารสัญญาตัวเลขต่างๆดูด้วยนะจ๊ะเช็คให้ละเอียดนะจ๊ะแต่ว่าข้อดีก็คือมันมีเรื่องของการเซ็นสัญญาที่มันได้ผลประโยชน์ที่ดีสำหรับตัวเราเกิดขึ้นในช่วงนี้อ่ะ เรื่องที่ดูจะซับซ้อนอยู่เบาๆก็คือเรื่องของความรักนะจ๊ะเพราะว่ามีไพ่ แปดถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ปัญหา ซึ่งเป็นไพ่การทะเลาะวิวาท การทะเลาะเบาะแว้ง การเดินหันหลังอะ ในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าใครอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะเอาไงเรื่องของความรักตอนนี้ ก็อยู่นิ่งๆ อยู่แบบจะพูดว่าอะไรอะสงบไปก่อน เพราะว่าไพ่แปดดาบที่อยู่ที่ตัวมันคือการติดชะงักอะมันคือการเราจะพูดอะไรมันก็พูดลำบาก จะทำอะไรมันก็ทำลำบาก ดังนั้นอะปล่อยให้มันทุกอย่างมันผ่านเลยไป และอีกกรณีหนึ่งไพ่ Lover มันขึ้นอยู่ตำแหน่งงาน Lover มันคือรักรักร้อนซ่อนเงื่อนนะจ๊ะ มันคือดราม่าในเรื่องของความรักอยู่พอสมควร และไปขึ้นในตำแหน่งงาน บางคนมีคู่อยู่แล้ว อาจจะไป ปะแหม พบเจอกับใครก็ตามที่ถูกอกถูกใจหรือน่าสนใจหรือมีแบบเขาเรียกว่า story บางอย่างในในที่ทำงานหรือคนที่ติดต่องานด้วย ก็ เป็นปัญหาเป็นประเด็นนะ ถ้ามันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นก็สงบจิตสงบใจเด้อ ไม่ต้องแบบไม่ต้องอันนั้นมาก จะพูดว่าอะไรอ่ะ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วต้องมีสติ นะคะ ส่วนถ้าไม่มีแฟนอยู่แล้วก็จัดไปจ้ะ อย่าให้เสียนะจ๊ะ ถ้ามีคนแบบ ในที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับงาน ถ้าไม่ได้แบบผูกพันอะไรกันมาก เป็นเจ้านงเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป หรือแบบอาจเจอกันในที่ทำงาน หรือเจอกับพบปะในเรื่องของงาน แล้วก็ต่างคนเจอกันแล้วก็ มีมีโหมดที่แบบอาจต้องแยกกันไป อันนี้ถ้าสมมติชอบก็จัดไปสำหรับคนโสดนะ ก็อาจจะมีความพัวพันนะ แต่ถามว่ามันเป็นจริงเป็นจังไหม ต้องทำใจว่ามันจะไม่ได้เป็นจริงเป็นจังนะ มันจะแค่แบบ อ่าเป็นเรื่องของความใคร่ ซะมากกว่านะคะ แต่ว่ามีไหม ก็เป็นช่วงเป็นช่วงมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตอะ แต่สิ่งที่ต้องระวังอีกสิ่งหนึ่งก็คือคนหมั่นไส้ เพราะว่าดูสวยมากนะ คือแบบมีคนมาจีบล้อหมั่นไส้ดูแบบรำไยดูแบบ ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนไม่ชอบเราเกิดขึ้น ในช่วงนี้ก็ อย่างว่าแหละทำอะไรมากไม่ได้ มันเป็นช่วงเงียบๆนิ่งๆนั่งสวยๆนั่งแบบแอบแอบไปอ่ะแอบแอบยิ้มยิ้มหวานๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปอย่าไปดิ้นรนเยอะ เพราะว่าดิ้นรนเยอะยิ่งผูกมัดรัดตัวนะคะ อ่ะเรื่องของการเงิน การเงินมีไพ่เด็กถ้วยขึ้นมา ไพ่เด็กถ้วยหมายถึงเงินจุกเงินจิ๊บเงินจุกจิก เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นถามว่าช่วงนี้เป็นงานเงินเป็นยังไง การเงินก็ก็มีแหละตามเรื่องตามราวตามโอกาสมีแบบมียังไงก็มีอย่างนั้นแต่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมีคิงเหรียญมานะจ๊ะ ดังนั้นอะถ้าสมมุติว่าบางคน จะขายจะซื้อเขาเรียกว่าอะไรทรัพย์สิน เช่นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรที่มีอยู่เก่าก่อนน่ะ ก็มีโอกาสนะจัดไปนะ เพราะว่ามีเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย หรือใครจะยื่นกู้ ใครจะกู้แบงค์ใครจะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินช่วงนี้ success ประสบความสำเร็จทำได้โอเคอยู่ นะคะ อ่าดังนั้นถามว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่ออกไปในทางที่ค่อนข้างค่อนข้างเป็นปัญหาปัญหาเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละที่ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างไม่ได้แล้วก็มีความกดดันในหลายๆเรื่องดังนั้นอยากจะบอกว่า ใช้เวลาใช้เวลาอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนกับอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงตอนนี้ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะจ๊ะ
พญาเล็บครุฑวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรี คนโบราณเรียกว่ากระจับเงินกระจับทอง ผู้ที่มีไว้ครอบครอง รับราชการดี มีอำนาจบารมี ทำกิจการงานค้าขายร่ำรวย รุ่งเรือง ใช้พกติดตัวออกไปค้าขาย ช่วยเกี่ยวเงินเข้าและกันภัย และจะมีอำนาจวาสนาดุจดังพญาครุฑ สนใจบูชา ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า
สามารถมาอัปเดตดวงชะตานะคะกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะได้ทุกเดือนเลยนะคะในช่องดวงเด็ดเด็ดดวงนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ